พุ่นครับพาหนะที่พามารถประจำตำแหน่ง อีแดง นอนทงคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมนี่คือสถานที่ ของอีพ่อปู่ดำเนาะครับเนาะอ่า โดยมากที่มีตั้งแต่ต้นไส้ครับโดยมาก ที่เป็นต้นไส้ย่อยซะส่วนมากครับนี่ นี่ครับสถานที่อีพ่อคาพาเลาะมานี่มาคนเดียวคือเก่าครับ บ่มีหมู่มีพวกหรอกครับมาขอโชคขอลาภเพราะว่าบ่มีคนชอบคนมักปะท่านผู้ชม สิพาไปเบิ่ง ศาลอีพ่อปู่นะครับเนาะมาเยี่ยมชมมาขอโชคขอลาภนำผลครับวันนี้ครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วผู้ขา อ่ะจังใดจังหนึ่งก็ อ่าพิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางครับไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเนาะ เอาท่านผู้ชม อ่าดูเพื่อ ความสนุกสนานขึ้นเคงบรรเลงจิตนะครับเนาะอาจจะมีโชคมีลาภอันนี้คือ อันนี้คือป้ายชื่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ป้ายชื่อของพ่อปู่สาร อันนี้คือคงสิเป็นพ่อสอเพิ่นสร้างเนาะครับเนาะ ห้าหกแปดพะนะ คือเป็นพ่อสอเพิ่นสร้างไว้ครับผมเอาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับผมสิพาขอโชคแล้วครับ ท่านผู้ชมครับอีพ่อคาพาเลาะมื้อนี้ ได้โอกาสดีหน้าที่งามครับผม ได้มาเยี่ยมเยียนอีพ่อปู่ดำนะครับเนาะ แห่งทุ่งหนองจอกว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า เป็นอีพ่อปู่ที่มี อ่าพรสวรรค์ในการบอกโชคบอกลาภ อีพ่อคาพาเลาะมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสดีหน้าที่งาม สิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นลองเบิ่งเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับผม โค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า วันที่หนึ่งสิงหาคมก็พรุ่งนี้นะครับผม สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วเอา ว่าแล้วมาท่านผู้ชมมาร่วมกันบูชาดอกไม้ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยก่อนนะครับผมระลึกถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณทวดผู้ที่รักสมรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้โอ้ป่าไม้ราบรื่นลุ่มรื่นครับผม อ่ามองอยู่มองเศร้าคนเป็นป่าแล้วก็เป็นกกไม้ ที่อ่าสวยงามเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นต้นไทรย่อยเนาะครับ หลายแต่ต้นไทรย่อยครับบริเวณแห่งนี้ ต้นไทรย่อยครับเมื่อนี้อากาศก็ดีครับผมสีครึมๆเต็มร้อยฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับท่านผู้ชม อ่าตกเรียงกันมาหลายมื้อแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนมานี่โอ้ยหน้าโคกหน้าเราพี่น้องเอ้ยย่อมเลยครับผม ย่อมน้ำครับ ย่อมน้ำน้ำมาหลายโพดเทวดาปุ่นให้น้ำมาหลายโพดเอาไปเอามาเลยเฮ็ดหน้าลำบากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าค่อนข้างไปทั้งลำบากครับผม เอาถูกไปจุดไว้แล้วปูเอ้ยนี่ ถูกขอโชคขอลาภไปได้เดี๋ยว อ่าสุดท้ายสิมาทายถูกใหม่ๆหมดก่อนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ จังสิพาท่านผู้ชมมา อ่าเยี่ยมชมเบิ่งธูปเนาะครับเนาะอ่าจุดธูปแล้วก็จุดเทียนครับผมตามประเพณี อ่าผู้พ่อผู้แม่ผู้ตาผู้ทวดคนพาเห็นมาจุดธูปแล้วก็จุดเทียนนะครับผม อ่าบูชาพระรัตนตรัยก่อนแล้วก็สิว่าคารวะเจ้าปู่เจ้าภูมิ อ่าแล้วก็คารวะถึงเทพเจ้าเราเทวดา <coughs> โอ้ ต่อไปแล้วครับสุดท้ายก็จะเสียงใหม่ซิมซีเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับพอปู่ดำ อีพอข้าพระบ่ได้ลงคลิปหลายมือแล้วครับผมโอ้ยฝนตกบ่เศร้าไปมาบ่สะดวกคนเดียวก็เทียมรีบคือเก่าครับปู่ มื้อนี้ก็คนเดียวแล้วครับเพราะว่าบ่มีผู้มักดอกครับแนวจังซี่ บ่มีผู้มักมาขอนะครับมีพ่อข้าพระเราะผู้เดียว มีพ่อใหญ่เสียงอำคาผู้เดียวนะครับผม พ่อข้าพระเราะพ่อคาพระเราะมีแต่พ่อเสียง ชื่อเสียงอำคาพระเราะนะครับเนาะอ่าชื่อเล่น ชื่อเสียงนะครับมาบอกป่วยเพราะว่าเคย อ่าเป็นเด็กน้อยเคยมาเที่ยวมาเล่นน้ำอยู่นะครับเนาะอ่าน้ำ อ่าน้องเนี่ยนะครับเอาบัดที่นี่จะเริ่มบูชาแล้วครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคลวตาธัมมะคลวตาสังฆคลวตาอิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะวัตปีกงกาภูมิเทวาคอขมามิหัง ได้พอปูก็ได้ คำแรกขอคารวะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์นี้คำที่สองขอคารวะ เจ้าปู่ดำเจ้ายาเจ้าทวด บริวารรักษา และคำที่สามร่วมถึงเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนั่งนานเท่านี้ อยู่ริยังตังโลกกับวิทูเด้อเมื่อนี้อีพอข้าผ้าเราะ มาขอโชคขอรับของวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดของรัฐบาลไทยเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่าขอพอเป็นแนวทางนะครับนะปูเนาะอ่าบรรดลบันดาลเด้อปูเด้อให้มีโชคมีลาภนะปูนะครับช่วงนี้ฝนตกดี ดีครับผม เออหน้าเขาวัวเขาว่านหน้าโคกหน้าเราปีนี้ค่อนข้างจะหืดขึ้นข้อแล้วครับผม เฮ็ดหน้าหืดขึ้นข้อปีนี้ครับโอ้เขาว่านไว้ก็ น้ำท่วม มันกระเน่ากระเสียได้พากัน อากาหา มุ่งมาดับมาปังมาอันสวมมาแซมครับผม บัดนี้ก้าวแล้วเรียบร้อยอีพ่อข้าพาดอก ก็ขอว่างขันดอกไม้ไว้ให้น้ำปูเด้อปูเด้อ ขันดอกไม้ไว้ให้ปูครับผมบนแดงไหลลงมาข้างล่างใช้ตัวนี้ก็ได้ ขอวางขันดอกไม้ไว้ให้ปู่เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชานะครับผมพอมาขอโชคกระดับ อันนี้คือไม้เสียงโชคเสียงลาภครับไม้ซิมซี ไม้ซิมซีมันไม้ซิมซี <laughs> โอ้ยบอกคิดว่าถึงท่านผู้ชมครับขอโทษขออภัย ไม้เสียงซิมซีรางวัล อยู่นี่หมดครับ รางวัลอยู่ที่นี่หมดทุกรางวัลนะครับเพราะว่าไม้นี่มันมีอยู่สิบไม้พอดี บาทที่นี่มันสาเหตุมันคือบ่ฮู้จักนี่แหละครับ ว่ารางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลสามตัวบนสองตัวล่าง เพื่อเป็นแนวทาง มันสิแม่นตัวใด ท่านบอกผู้กาก็เลยผสมกันบ่ถือครับมาอาศัยหูแก้วตาทิพย์น้ำปูสันเด้ ผู้ที่ที่ซองย่านเห็นหู ขันไม่ได้สามตัวบน มันไม่ได้สองตัวล่างก็ขอให้ปูบันดลบันดาล ออกมาให้เขย่าพ่อเขย่าพบเขย่าเห็นเขย่าเจอ อย่าขึ้นอย่าลงเด้อครับปูเด้อตรงๆเด้อครับเด้อ อ่าของรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผม อ่าสามตัวบนสองตัวลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยของเรานะครับผมเอาเอาปูเอ้ยไปที่นี่ อิปโปข้าพระสิปรารถนาเลยนะปูเด้ออ่ารับฟังคำปรารถนานะครับอ่า โอ้เอ้ยบัดนี้เรียบร้อยแล้วครับปรารถนาก็ได้นี่ปูก็คงเข้าใจในคำปรารถนาเนาะครับเนาะเอาขอเรียนเชิญมานิยมสมพรเด้อผู้เด้อนับหนึ่งถึงสามผมนี่เขย่าเลยหนึ่งสองสาม โอ้ยเอาออกมาเหมือนเด้อปูเด้อ เอาออกไม่เดียวกันครับผม ออกไม่เดียวกันครับนั่นมาแล้วครับผมท่านผู้ชม โอ้ มาแล้วครับ ไม้เลขสี่ครับผมไม้เลขสี่นะครับเอาจากอีพ่อปู่ดำ ออกมาแล้วบันดลบันดาลให้พ่อข้าพระเราะเสียงใหม่ซิมซี่เด่นออกมาแล้วครับไม่แรกคือเลขสี่เนาะครับเนาะ เอาเลขสี่นะครับผมเอาใหม่ที่สองเด้อปูเด้อบัดนี้เด้อเอาสามตัวของบนก่อนครับลอตเตอรี่ไทยเด้อ อ่า เอาไม้ที่สองนะครับผมไม้แรกออกมาแล้วเลขสี่เอาไม้ที่สองออกมาอีกแล้วครับผมไม้ที่สองคืออะไร ไม้ที่สองคือเลขเก้าครับผม อ่าไม้ที่แรกคือเลขสี่ไม้ที่สองคือเลขเก้าเอาอีกแล้วปูราบัตรที่นี่เอาอีกหนึ่งไม้ครับ เอาอีกหนึ่งไม้เพื่อพิจารณาในการรับชมเด้อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ได้ไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับ อ่าเพื่อเป็นแนวทางเอาอีกไม้ที่สามปู อ่าหนึ่งสองสาม เอาไม้ที่สามนะครับเอาไม้แม่นไม่ใช่นะครับเด้อ เอาไม้ที่แม่นๆนะครับปู่ได้แล้วสองไม้เหลือไม้สุดท้าย ข้างบนนะครับเหลือไม้สุดท้ายข้างบน อ่าเอาออกมาแล้วครับผมโอ้เด่นแห้งโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย ว่างหันก็ได้เลขสี่แล้วก็มาเก่าแล้วก็มาได้เลขสี่อีกแสดงว่า ได้สี่สองตัวนะปูเนาะ ได้สี่สองตัวได้เก้าหนึ่งตัวเอาผ่านไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สามไม้แรกผ่านไปแล้วเอาเดี๋ยวอีก สองไม้สุดท้ายครับปูเอาปรารถนาไม้บังกระดาษเอาเยอะเถอะ สองตัวรางนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลไทย สองตัวรางคือสองใหม่ครับผมเอาพุทโธบังเกิดธรรมโม เอา สองไม้โอ้ยออกมาหมดครับสองไม้สุดท้ายครับผมโอ้จะออกมาหมดเลย สองไม้สุดท้ายแล้วปูเด้อสองไม้สุดท้ายครับ จะเป็นตัวไหนนั่นเออออกมาแล้วท่านผู้ชมเอาสองไม้สุดท้ายออกมาแล้วครับเลขหนึ่งครับผมอ่า สองไม้สุดท้ายเลขหนึ่งออกมาแล้วปู ได้เลขหนึ่งเอาอีกไม้เดียวครับปูเอาให้เก่งๆเอาแม่นอย่าขึ้นอย่าลงอย่าไปอย่ามาเลยครับเด้อปูเด้ออย่ากลับไปตรงๆครับเมื่อเบียร์น้อยหอยน้อยผู้ขา กระสันมันสิบ่มีทุนมีห้องไปสู่ลอตเตอรี่น้ำพลครับผมเอา สองไม้เอาไม้อีกไม้สุดท้ายครับไม้เดียวไม้เดียวครับปูเอาไม้เดียวสุดท้ายบัดนี้เอาออกมาไม้เดียวเด้อครับเด้อปูอย่าออกมาสองไม้เด้อเอาออกมาอีกแล้วครับผมเอาอะไร เอา <laughs> ว่างหันได้เลขหนึ่งวันนี้วันได้เลขสองท่านผู้ชมพบสองไม้พอดีแล้วแต่ปูว่าแต่ว่าบ่มีของตัวแย่งแล้วบ่มีของตัวเถียงปู ผมเป็นคนสันปูเป็นคนบันดลบันดาลเนาะครับเนาะ เอาปูให้เด่นออกมาตัวไหนก็เอาตัวนั้นตัว เออเอาให้แม่นเอาให้ใช่เด้อปูเด้ออย่าจะให้ผิดได้ผ่านครับผมเมื่อนี้ก็การขอโชคขอรับก็ สิ้นสุดลงนะครับปู่อาเอวังก็มีด้วยประการราชนีพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาเด้อปูหาเทียลงเกินเข้ามาเอาเว้าจาหรือทาที่ทาทางเห็นอะไรที่บ่ถึงอกถึงใจขอกราบประทานอภัยผู้สาธุสาธุสาธุครับ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันที่พาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมเบิ่งถูกจังหน่อยเนาะครับเนาะว่าถูกที่จุดไว้ เป็นตัวจังไหนเป็นตัวหยังเนาะครับเนาะเอา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมจะข้าวกดอูดบัดทีนี้ท่านผู้ชมครับผม ขอโชคขอลาภเรียบร้อยแล้วครับ